สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วกักโตเป็นมื้อที่สิบสองนะจ๊ะมื้อนี้กักโตเป็นมื้อวันที่สิบสองอีกสองมื้อก็ได้ออกแล้ว อดเอาอดเอา คือตอนนี้คิดคิดฮอด คิดฮอด อาหารรสแซ่บๆตำบักหุ่งตำบักหุ่งนี่ เว้ามาแล้วน้ำลายไหลเว้ามาแล้วน้ำลาย มื้อนี้ก็ได้ตรวจโรคตรวจตรวจเชื้อโควิดนะจ๊ะเป็นมื้อที่สองเป็นเทื่อที่สองเทื่อแรกหั้น มาฮอด มาฮอดสี่ วันได้สี่มื้อก็ตรวจละครั้งที่หนึ่งเพิ่นตรวจไปอันนี้ตรวจเทื่อที่สอง วันที่สิบนี่ก็ คือสถานการณ์ก็จะเริ่ม เริ่มเหมือนคนป่วยเข้าไปทุกทีละ เริ่มเหมือนคนป่วยคือไอ้ บ่แม่นแต่เจ้าของเดะออกไปตรวจโรคมื้อนี้ได้ยินได้ยินเขาเจ้าว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าคือกัน มัน มันบ่ป่วยญ้อนหยังดอกมันสิป่วยญ้อนกักตัวว่าซั้นว่า บัดนี้ ก็ได้ยินเขาเจ้าจ่มคือกันว่า อาหารอิหยังก็กินบ่ได้กินบ่แซ่บ มันก็แม่นล่ะอาหารมีแต่แนวจืดจืดเจ้าของก็กินบ่ได้คือกัน คือ สองมื้อนี้ออกไปอะ คิดไว้หยังแหน่คิดไว้แล้ว แต่ว่าเบิ่งว่ามันจะเป็นไปตามที่เจ้าของคิดไว้บ่ คืออย่างแรกก็จะ อาหารบ้านเราแหละเนาะส้มตำไก่ย่างอิหยังซี้ก็พื้นพื้นล่ะแต่ว่ามันเป็นอาหารที่ ประจำของไทเรากินน่ะแล้วบัดนี้คันมัน มาอยู่แบบนี้อะบ่ได้กินสองอาทิตย์น่ะคือเหมือนมันจะจะตายเลยเดะคือมันจะ มันขาดอาหารมันขาดสารอาหารเลยเดะคันบ่ได้กินอาหารที่เราอยากกินอะเนาะ อยู่ไต้หวันก็สามสี่มื้อก็ตำกินคืออยากกินยามใดก็ตำกินจั่งซี้นะมันบ่มันบ่มีแบบว่าสองอาทิตย์แล้วกินกินกินเที่ยหนึ่งจั่งซี้มันสิมี สามสี่มื้อก็กินอยากยามใดก็กินได้แม่นบ่ล่ะอันนี้มา สั่งกินก็สั่งกินได้อยู่แต่ว่า มันบ่แม่นรสชาติที่เราต้องการคือเพิ่นก็ตำไทยน่ะแม่นบ่อยากกินตำปูปลาร้าบ่แม่นตำไทย บัดนี้ก็ คือ อาหารก็จะมีแต่เดิมเดิมจืดจืดอิหยังจั่งซี้เราก็กินพอพอเรา พอเราอยู่ได้หั้นนะอยากกิน กินขนมก๊อบแก๊บอิหยังก็สั่งมากินอีกสองมื้ออดเอา อยู่ไต้หวันก็อยู่มาโดนแล้วเนาะยี่สิบเป็นเป็นยี่สิบปีถ้าบ่จำเป็นก็ก็จะบ่มาในในเอ่ ในช่วงนี้ในช่วงโควิดอิหยังซี้ปกติปีหนึ่งก็จะกลับเทื่อหนึ่งสองเทื่อแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นมันมีความจำเป็นต้องได้กลับมาคือแม่เลาบ่สำบายเราก็เอ่อมาเบิ่งเนาะคันบ่มาก็มันก็บ่แม่นแล้วเราก็มาเบิ่งเพิ่นหั้นนะกลับไปนี่ก็ต้องได้เสียค่ากักตัวอีกเดะไต้หวันบ่แม่นบ่เสียเดะอย่างน้อยน้อยก็สามหมื่นกว่าบาทเนี่ยคันผู้ใดบ่จำเป็นเขาก็บ่อยากมาในช่วงโควิดแบบนี้อีกสองมื้อก็บ๊ายบายพัทยาแล้วเจอกันอุดรพู้นล่ะจ้าคลิปนี้ก็เท่านี้ละคลิปหน้าฝากติดตามแหน่เด้อจ้า